ปีนี้ครับพวกผมก็มีความพร้อมก็พอสมควรครับแต่เพราะ ชุดหลักปีที่แล้วก็ขาดบอลสั้นไป2คนแล้วปีนี้ก็มีน้องใหม่มาก็ความพร้อมอยู่ประมาณ 70% ครับก็ต้องไปเก็บรายละเอียดกับน้องใหม่อีกเยอะครับก็ปีนี้หวังว่าอาจอยากเข้า4ทีมสุดท้ายแล้วก็ อยากลุ้นเป็นที่2ครับเพราะปีที่แล้วก็พลาดไปนิดเดียวเองครับ